สาธุ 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 ลูกเลย เออ เจ้าหนักผมน้อย
สาวตึงต้น
หูวันหูหู
เอาแต่ตัวแล้วก็โกนเลย
ไม่ ว่าตัดไม่พอ ครับ ครับ ตัวแทนผู้ครับ ตัวแทนผู้กะ
ไอ้ติดบอลกับกันไม่หรอก
มาแล้ว
ไม่ต้องนะ
ครับ
เอาวัวจริงนะ
คนพื้นนี่ก็ได้เจอทีมเลย อย่าให้ใครโทรมานะครับ
เอาวัวละกันนี่ เล่ไม่ก็จะวัน เล่ไม่ก็ได้ยินได้
คุณธรรมไม่ต้องแล้ว คนอื่นทำแทน อะไรสักอย่างนะ
ไม่เป็นใจเลยเดี๋ยว
ไม่ได้
ตัด
ไม่ก็ได้ใช่ไหม
ตัดตรงนี้ก็ได้
ได้ยินยิน
เฮ้ย อย่าตั้งรถ แต่จะว่ามีรถตี
เอาคืนเลย เอาคืนเลย จ่ายกูดีนักนะ
อย่าตีไปนะวันนี้ เลยนะ บทอีกเต้ ตึกอีกเต้ ไม่ต้อง ครับ ได้ สาธุ พื้นวัดได้กี่ปี
ว่างปัจจัยแล้วอยู่แล้ว แต่ว่าแกก็โอนมา 10% การ
ทำสโลโมชั่น โอ้ ว่า
เล็บ
เดี๋ยวไอ้ตรง เดี๋ยวได้เลย
อ๋อแก้วตานา
ตาไหน
ตานาจุมพล
ผมว่าเคยอยู่ไม่ได้อ่ะ ไปขึ้นนั้นมาไปมาไป
กราบกราบไม่ได้บรรดุมือแต่ไหว้พร้อมกันกราบ
ไม่แบกเดี๋ยวดู โอ้ยว่าดูไม่ได้แบกรถ
คิดถ้าบนใดๆส่วนทรง งงเอวก็ละ งานสร้าง ทางอีหลี สนอง
ว่าลงคือของสันละลิ สองมือน้องยิงแม่บอกให้พี่ชา ปฏิมันขาดตรงที่ริม แม่น้องนิ่มนิ่มแม่ยุ่งใดใต้โต พี่ชายแอบมองน้องสาว
ว่าพี่ชายแอบมองน้องสาว ว่าลงพื้นน้องสันละริ สองมือกับพี่ชายแอบมองน้องสาว เรื่องข้าวจริงๆยอดจะทิ้งกับพระดาวที่อยากความรักเมื่อครั้งก่อน พอถูกทิ้งมาจนเสียใจอยู่นะ ลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ต้องเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ เอ้า มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเขาเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ คนพวกเขาเห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า
ผู้ของลา มาเสนา เป็นค่าแรง ต้องเมฆมาโค้งไม่เต็มมาเหมือนคน